วันนี้เรามีไส้ศึกกับคนขายชาติจริงๆจากเหตุการณ์ที่เราเห็นทั้งหมด แต่ผมยังไม่ปักปำใครหรอก แต่คนพวกนี้ผมเชื่อว่าได้เวลาทำงานเขาแล้ว
ท่ามกลางความเงียบงันของสังคมไทย มีเรื่องราวที่ถูกซ่อนอยู่ใต้พรม เรื่องของไส้ศึกและสงครามที่ไม่ได้ใช้อาวุธจริง หากแต่ใช้ข้อมูล ข่าวลวง และการสร้างภาพการเมือง จนกลายเป็นสงครามการละคร เราจะพาท่านผู้ชมย้อนกลับไปดูรากเหง้าของสงครามไส้ศึกในภูมิภาค ตั้งแต่สมัยที่มหาอำนาจเริ่มเข้ามาใช้ไทยเป็นเวที ล่อหลอกและปั่นกระแสทางสังคม เพื่อผลประโยชน์ของตนเอง จนเกิดเป็นเครือข่ายแทรกซึมทางการเมือง เศรษฐกิจ และสื่อสารมวลชน
คือณวันนี้นะครับการเจรจาเนี่ย ผมเชื่อว่าที่ มันมีเรื่องแปลกๆที่ผมมีข้อสงสัยหลายเรื่อง เรื่องแรกเนี่ยคือ อยู่ดีๆประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ โทรมาหาทั้งฝ่ายเรากับฝ่ายกัมพูชา เสร็จแล้วเนี่ย นายกอันวารับลูก จัดเจรจา ที่ มาเลเซีย ก็ได้ผลตามที่เราได้ยินมาว่าให้หยุดยิง โดยไม่มีเงื่อนไข คราวนี้คำว่าไม่มีเงื่อนไขเนี่ยผมเชื่อว่ามันยิ่งประหลาด เพราะว่า หยุดยิงเฉยๆแต่กำลังทั้งสองฝ่ายยังอยู่ที่เดิม ประจันหน้าที่เดิม เราถึงได้ข่าวเมื่อคืนนี้ว่ามีการปะทะกันหนัก ที่ปราสาทตาควาย เพราะว่าทั้งสองฝ่ายก็ชิงความได้เปรียบถูกไหมครับเพราะว่ามันเป็นการบอกว่าเที่ยงคืนหยุดยิงเพราะนั้นทุกคนก็อยากจะยึดพื้นที่ให้ไม่มากที่สุด เพื่อที่จะเป็นผลในการเจรจาต่อรองซึ่งเรานัดกับกัมพูชาว่าจะมีการเจรจาต่อรอง JBC ที่กัมพูชา ในวันที่ 4 สิงหาแต่ อัปเดตล่าสุดตอนนี้ก็คือว่าแม่ทัพภาค 1กับแม่ทัพภาค 2ได้เข้าไปเจรจากับแม่ทัพภาค 4กับภาค 5ของเขมรแล้วโดยข้อสรุปคร่าวๆก็คือ 1. หยุดปะทะ หยุดยิง 2. ให้ถอนกำลังออกจากจุดที่ปะทะไปคนละ200 เมตร 3เนี่ยคือห้ามเคลื่อนย้ายกำลัง นี่คือล่าสุดที่แม่ทัพของเราได้ไปเจรจากับแม่ทัพฝ่ายเขมรคือจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่า วันนี้เนี่ยมันเป็นสถานการณ์ การรบกันระหว่างสองประเทศ ซึ่งทางกัมพูชาเนี่ยเป็นฝ่ายเริ่มก่อน ถ้าเราย้อนหลังกลับไปนะครับ กัมพูชาเริ่มด้วยการส่งคนขึ้นมาที่ปราสาทตาเมืองธมมาร้องเพลงชาติ นะแล้วก็มีการโต้แย้งกับทางฝ่ายเรา เสร็จแล้วเนี่ยกัมพูชาก็ เอากำลังพลเข้ามาขุดคูเลต ใช่ไหมฮะที่เป็นข่าว พอมีการปะทะกันกัมพูชาก็ถอนแล้วก็กบคูเลต แต่ไม่ได้กบคูเลตอย่างเดียว ฝังทุ่นระเบิดไปด้วย ซึ่งอันนี้ผิดสัญญาออตโตวาอยู่แล้ว หลังจากนั้นเนี่ย ก็มีการปะทะกัน ก็คือรบกันเลย เกิดสงคราม ก็มีการสู้กันต่อเนื่อง โดย สู้กันที่ 8 จุดสำคัญ เพราะว่ากัมพูชาเนี่ยเปิดแนวรบกับเราเนี่ย เปิดกว้างเลย 8 จุดตลอดแนวชายแดนนะตั้งแต่สุรินทร์ไปจนถึงจังหวัดตราด แล้วผลสุดท้ายก็คือว่าวันนี้ก็คือ ออกมาคือหยุดยิงโดยฝ่ายการเมืองไปเจรจา ซึ่ง หลังจากที่ เจรจาและประกาศหยุดยิงก็ยังมีการปะทะกันอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าแบบนี้ เมื่อประเทศเราเกิดสงคราม แล้วก็นักการเมืองเนี่ยเข้ามาบริหาร ผมคิดว่ามัน ผิดหลายอย่างในขั้นตอน นะผมอยากจะ เรียกร้องแบบนี้ว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยผมอยากจะให้ท่านผู้ยันบกเนี่ยประกาศกฎอัยการศึกทั่วประเทศ แล้วท่านต้องลงมารับผิดชอบ เต็มตัว เพราะมันเป็นเรื่องของอธิปไตยของประเทศ เพราะสิ่งที่เราเห็นมาเนี่ยเราจะเสียเปรียบกัมพูชาตลอดเวลา กัมพูชาจะสร้างละครขึ้นมาเพื่อฟ้องชาวโลกนะทั้งที่เขายิงเราก่อนเนี่ยเขาก็ไปบอกกับทาง UN ว่าเรายิงเขาก่อน หรือแม้ทั้งเมียนายก ฮุนเซนก็มาร้องไห้นะโพสต์ออกมาเนี่ย ซึ่งผมว่าเราตามไม่ทันเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อสงครามเกิดขึ้นแล้วแล้วเป็นสงครามเต็มรูปแบบ เพราะอะไรฮะเราใช้กำลังเนี่ยทั้งกองทัพบกกองทัพเรือกองทัพอากาศ ซึ่ง เท่าชีวิตที่ผมผ่านมาเนี่ยผมถือว่าสงครามครั้งนี้เราใช้ครบเลย ทั้ง3มิติคือน้ำฟ้าฝั่ง นะครับ เพราะฉะนั้นผู้ทหารบกเนี่ย ที่ท่านเป็นคนรู้สถานการณ์นะครับ แล้วก็เป็นการติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดเนี่ยผมอยากให้สายความชามันสั้นลง เชื่อผมนะครับท่านประกาศกฎศึกทั่วประเทศ เราปล่อยให้การเมือง เข้ามาบริหารและเจรจาแบบนี้เรามีแต่วันเสียเปรียบ เพราะเราก็ยังไม่รู้ว่ามันจะหยุดยิงได้กี่วัน แล้วเมื่อหยุดยิงแล้วเราเจรจาแล้วเนี่ย มันก็จะออกมาเหมือนเดิม เพราะเราเคยใช้ไอ้ JBC RBC เนี่ยมาหลายสิบปีแล้วมันก็มีปัญหาเพราะอะไรฮะเพราะว่ามันถือแผนที่คนละ ฉบับ ของเราเนี่ยใช้มาตรา1 ต่อ 50,000 เขมรใช้1 ต่อ 200,000 เพราะนั้น พื้นที่เนี่ยที่เป็นพื้นที่พิพาทเนี่ยมันคลาดเคลื่อน เพราะแผนที่1 ต่อ 200,000 ที่เขมรใช้เนี่ย มันเป็นแผนที่ที่หยาบ1 ต่อ 50,000 เนี่ยมันหยาบกว่าเรา4 เท่าอ่ะเพราะนั้นมันจะมีพื้นที่ที่เป็นพื้นที่พิพาท ตลอดแนวชายแดนมันถึงปักปันเขตแดนไม่ได้ นะครับเพราะนั้นวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเราจะจัดการกับเขมรเนี่ย เราต้องได้เปรียบก่อน นะครับซึ่งกองทัพเราเนี่ยมีแสนยานุภาพเนี่ยมหาศาล ซึ่ง ทุกคนก็สงสัยว่าเอ๊ะทำไมกัมพูชาเนี่ยซึ่งประเทศเขาด้อยกว่าต้องเยอะเนี่ยแต่กล้าที่จะมา ท้าทายเรายั่วยุเราแล้วก็เป็นฝ่ายลงมือก่อน ผมเชื่อว่างานนี้กัมพูชาเนี่ย มี backup ข้างหลัง แล้วไม่ใช่เฉพาะ การทะเลาะกันที่ ปราสาทสี่ปราสาท แต่ผม ยังมั่นใจว่าทั้งหมดเป็นผลประโยชน์ในอ่าวไทย ซึ่งถ้าเราย้อนหลังไปเนี่ยหลังจากที่ ดิวลังกาวีเกิดขึ้นนะฮะ ทักษิณกลับประเทศ เมื่อทักษิณกลับประเทศ เศรษฐาได้โหวตเป็นนายกโดยสว แล้วทักษิณก็ไม่ติดคุก พอเศรษฐาได้เป็นนายกไปสักพักหนึ่งก็โดนศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้พ้นหน้าที่แพทองธารก็กลับเข้ามา พอแพทองธารกลับเข้ามาทักษิณเปิดวิชั่นเลย นะเป็นข่าวรู้กันว่าพูดถึงเรื่องพื้นที่ทับซ้อนพื้นที่อ่าวไทยแล้วก็บอกกับคนไทยเลยว่าจะแบ่งผลประโยชน์ 50-50 คุณมันเน็ตรับลูกเลยอ้างเลยว่าเกาะกูดยังเป็นของเขมร นะครับแล้วสุดท้ายก็มีการปะทะกัน การรบกัน5 วันที่เราเห็นเนี่ยผมเชื่อว่าทั้งหมดเป็นละครที่สร้างขึ้นมาเพื่อจะนำไปสู่โต๊ะเจรจา ซึ่งโต๊ะเจรจาเนี่ยที่ผมได้ทราบมาเนี่ย มีนายทุนใหญ่ของเราเนี่ยแอบไปเจรจากับบริษัทต่างชาติแบ่งเค้กกันเรียบร้อยแล้วในอ่าวไทย นะครับ แล้วก็ อีกอันนึงคือว่าการที่อเมริกาอยู่ดีๆบอกจะมาใช้ สถานีท่าเรือพังงาเราเนี่ย มันผิดปกติถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าณวันนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ย มีบุคคลอยู่สองประเภท หนึ่งคือไส้ศึก สองคือคนขายชาติ นะผมอยากให้ประชาชนทั้งประเทศจับตาดูคนพวกนี้เพราะหลังจากที่ตอนนี้มีการปะทะแล้วแล้วก็เปิดฉากแล้วว่าจะเจรจาเนี่ยการเจรจาเนี่ยถ้าเราเจรจาไม่ดีเนี่ยเราอาจจะเสียดินแดน นะครับแบบกรณีเขาพระวิหารเพราะผมเชื่อว่าอีกไม่ช้าไส้ศึกกับคนขายชาติเนี่ยหางจะโผล่ นะจับตาดูให้ดีนะครับหน้าที่ของไส้ศึกตอนนี้ก็คือชักศึกเข้าบ้าน หน้าที่คนขายชาติก็คือร่วมหัวกับบริษัทต่างชาติฮุบทรัพยากรของประเทศไทย คืออันนี้เราต้องย้อนหลังกลับไปนะครับ วันนี้สหรัฐ กับจีนเนี่ยคือสองขั้วมหาอำนาจ นะสหรัฐมีนาโต้มีอิสราเอล จีนมีรัสเซียอิหร่านเกาหลีเหนือ วันนี้ถ้าเราย้อนหลังกลับไปนิดนึง รัสเซียวันนี้ เปิดศึกกับสหรัฐกับนาโต้ที่ยูเครน อิหร่านเปิดศึกกับ สหรัฐกับอิสราเอลที่ตะวันออกกลาง แสดงว่าฝ่ายขั้วจีนเนี่ยจากสี่เนี่ยติดสงครามแล้วสอง เพราะฉะนั้นการที่สหรัฐจะมาใช้เราเป็น สถานี ท่าเรือของเขาเนี่ยที่พังงาเนี่ยผมเชื่อว่าเขาไม่ได้ขอแค่พังงา ผมเชื่อเขาจะขอภูเก็ต ขอ สงขลา รวมทั้งอู่ตะเภา สนามบินที่ตาคีที่อุดรที่อุบลที่เชียงใหม่ เพราะเขาต้องการปิดล้อมจีน นะตามสนธิสัญญาอินโดแปซิฟิกซึ่งรัฐบาลไทยไปเซ็นกับสหรัฐไว้เมื่อปี 62 ในเนื้อหาสำคัญในสัญญาอินโดแปซิฟิกเนี่ยคือเขาระบุว่าจีนเป็นภัยคุกคามของโลก สองถ้าสหรัฐ เกิดสงครามขึ้นหรือเราเกิดสงครามเนี่ยสหรัฐสามารถเข้ามาใช้ ประเทศเราเป็นฐานได้โดยที่ไม่ต้องขอเพราะนั้นการที่ทำโยนหินถามทางว่าสหรัฐจะมาใช้ท่าเรือพังงาเนี่ยไม่ได้เป็นการขอนะเป็นการแจ้งเตือนว่า กูจะใช้แล้ว ที่เคยตกลงกันไว้เมื่อปี 62นะก็เป็นเรื่องของการโอบล้อมจีนซึ่งต่อไปเนี่ยผมเชื่อว่าจีนกับเกาหลีเหนือก็ต้องติดสงครามแบบรัสเซียกับอิหร่าน ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางของ Southeast Asia เพราะเรามีแผ่นดินที่คั่นอยู่ระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิก ที่สำคัญคือว่าช่องแคบมะลากาจะเป็นจุดยุทธศาสตร์หลักไม่ใช่ช่องแคบไต้หวัน เพราะว่าช่องแคบมะลากาเนี่ยเป็นเส้นทางผ่านของพลังงาน ที่จากอิหร่านเข้ามาที่จีนเนี่ย 60% ของพลังงานที่จีนใช้ 40 จีนเอามาจากรัสเซีย นะเพราะนั้นก็เป็นเหตุผลที่ทำไมสหรัฐต้องเข้ามายุ่งหรือโดนัลด์ทรัมป์อยู่ดีโทรศัพท์มาให้เราหยุด เพราะว่าสหรัฐต้องการชิงความเป็นผู้นำ แล้วล่าสุดสหรัฐเองก็บอกมาแล้วว่ายินดีที่จะเจรจากับไทยกับกัมพูชาในเรื่องดีลการค้าเพราะว่าเชื่อเขาในเรื่องหยุดยิง
ไส้ศึกไม่ได้อยู่ไกลตัว หากแต่แฝงอยู่ในตัวบุคคลที่คาดไม่ถึงจากนักธุรกิจ นักการเมือง ไปจนถึงผู้ที่สวมบทนักเคลื่อนไหว กลายเป็นหมากที่ถูกต่างชาติผลักดันบนกระดานเกมใหญ่ สงครามนี้คือการแย่งชิงการรับรู้ของประชาชน ใครครองพื้นที่ข่าวสาร ใครครองการตีความเหตุการณ์ คนนั้นย่อมชนะ และนี่คืออาวุธที่ร้ายแรงยิ่งกว่าปืนหรือจรวด
คือจีนเนี่ยนโยบายจีนเนี่ยเขาจะไม่แทรกแซงกิจการภายใน แต่ผมเชื่อว่าจีนวันนี้ ถูกกัมพูชาหักหลัง